ไปไหน ไปนอนเหรอคะ ถึงเวลาละ ถึงเวลานอนแล้ว ไป ขึ้นไป ไป ขึ้นไป ขึ้นไป ขึ้นไปค่ะ ขึ้นไปค่ะ บ๊ายบาย ไป ขึ้นไป ขึ้นไป บ๊ายบายมันทุกชั้นเลย บ๊ายบายมันทุกชั้นเลย ไป ไปเลยค่ะ ไปค่ะ บ๊ายบายมันทุกชั้นเลย บ๊ายบายทุกชั้นเลย คุณย่าไม่อยู่ลูกไป ขอสักจุกนะลูก ยังไปเอามาคาบอยู่ ไป ไปเร็ว ไป